เอา แซ่บบ่บัด แซ่บบ่ อุ้ย มีขอ มีขอ โอ้ย ตายแล้ว ขอ บ่ไปใช้แล้วบาด กินข้าวโพดแล้วบาด เอา เอานี่ กินข้าวโพดแล้วบาด กินข้าวโพดแล้วบาด โอ้ย แซ่บแต่ว่าข้าวโพดผู้ใด ข้าวโพด อ้วนจะกินอะไร หนูกินเยอะแล้วเนี่ย หนูจะกินทำไม ไม่เอาครับ พอแล้ว เมื่อกี้ก็ให้กุ้งกินไปแล้วนี่ พอแล้ว อาหารคนไม่ใช่อาหารแมว เนาะ ไม่กินได้ไหม เดี๋ยวหนูจะอ้วก เดี๋ยวอ้วนจะอ้วกอะ เนาะ ไม่กินครับ เดี๋ยวหนูอ้วกเด้ พอแล้ว กินกุ้งไปตั้งห้าตัวแล้วเมื่อกี้น่ะ เนาะ เนาะ ไม่กินเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวค่อยกินใหม่นะอ้วนเนาะ นะครับ เนี่ยมาอีกแล้ว เอ้ย ไม่กิน กินได้เหรอ หนูกินได้เหรอ อ่ะ ให้ชิม ให้ชิม เดี๋ยว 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 ใจเย็นๆ ครับ ใจเย็นๆ นะ เอาเม็ดน้อยๆ ให้ หนูจะกินเหรอ มันกินได้เหรอฮะ เดี๋ยวเอาอันนี้ เอาไส้ เอาอันนี้มันออกก่อน เอาขนออกก่อน อ่ะ เดี๋ยวบี้ก่อน บี้ก่อน เดี๋ยว อ่ะ เนี่ย แมวกินข้าวโพดบาดพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ ฮะ หนูกินเหรอ มันกินได้เหรอครับ กินได้เหรอ โอ้ย พี่น้องเบิ่งแมวกิน <laughs> แมวกินข้าวโพด เอา เอา แซ่บ แซ่บแท้ว่า โอ้ย คือแซ่บแท้น้อ แซ่บแท้น้อ แซ่บแท้ อ้าว นั่งเฝ้าแล้วบาดพี่น้อง โอ้ย กินได้บ่ แมวกินข้าวโพดได้อยู่บ่ เอานี่ เอา อ้าว นั่งเฝ้าข้อยแล้วพี่น้อง พี่น้องป้องปาย แมวกินข้าวโพด นั่งเฝ้าแล้วบาด นั่งเฝ้าข้อยแล้วบาด เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ แกะบ่ แกะ เอา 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 อ้าว แมวกินข้าวโพดพี่น้อง หยำ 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 โอ้ย ยาย เอาให้กินอีกแน่ เบิดละได้เย็นนี่ยาย อ้าย คือแซ่บแท้ว่าข้าวโพด คือแซ่บแท้ พุ้นนะ พอแล้ว หนูกินเยอะไม่ได้นะ มันไม่ใช่อาหารแมวนะ มันเป็นอาหารคนนะ แมวกินได้ไหมเนี่ยฮะ กินได้ไหม ฮะ ว้าว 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 แซ่บแท้ยาย โอ้ คือแซ่บแท้เนาะ โอ้ โอ้ โอ้ย ขออีกแน่ครับ ขออีกแน่ ขออีกแน่ครับ ขออีกแน่ครับ โอ้ย ยาย แมวกินข้าวโพดเดียวๆ นี่ อ้าว แซ่บบ่ แซ่บบ่ พอแล้ว พอแล้วครับ พอแล้ว มันไม่ใช่อาหารแมว หนูกินได้ไหมเนี่ย หนูจะไม่ท้องเสียเหรอ อะ หนูกินได้ไหม กินได้หรือเปล่า หนูจะไม่ท้องเสียเหรอ โอ้ย ยาย เอาอีกนะ อีกจักหน่อยนะ อีกจักหน่อยนะยาย โอ้ย ข้อยหิวเด้อเดี๋ยวนี้ ข้อยอยากกินแฮงๆ ข้าวโพดเนาะ อีกจักหน่อยนะ จักหน่อย นิดเดียว ยาย เอา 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 นี่กินมันง่าย แมวกินข้าวโพดแล้ว พอแล้ว พอแล้ว บ่มีแล้ว บ่มีแล้ว เบิดแล้ว เบิดแล้ว พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วนะไอ้เต้า พอแล้ว <laughs> ยำ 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 โอ้ คือแซ่บแท้ยาย ขออีกนะนะ คือแซ่บแท้เนาะ อ่ะ ขอมือก่อน ขออีกแน่ โอ้ย คือแซ่บแท้เนาะ แมวกินข้าวโพดบาด โอ้ย คือแซ่บแท้เนาะบาด โอ้ย แห้งแล้วบาด โอ้ย แซ่บหลาย แซ่บแฮง แมวกินข้าวโพดบาด แซ่บหลาย ยำ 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 คือแซ่บแท้ยาย เอามาอีกกันนะ อ้าย แมวกินข้าวโพด พอแล้วนะอ้วน พอแล้ว เอ็งกินเยอะแล้วนะ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วนะ พอแล้ว มันไม่ใช่อาหารคน เออ มันไม่ใช่อาหารแมวนะ <laughs> นั่น มันไม่ใช่อาหารแมวนะ มันเป็นอาหารคนนะ พอแล้ว เดี๋ยวกินเยอะ เดี๋ยวเอ็งจะขี้แตกนะ ไม่เอา ไม่เอา อาหารเอ็งก็มีอยู่ พอแล้ว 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 <laughs> เอา เอา แซ่บบ่บัด อุ้ย มีขอ มีขอ โอ้ย ตายแล้ว ขอกิน บ่ไปใช้แล้วบาด กินข้าวโพดแล้วบาด เอา เอาเนี่ย กินข้าวโพดแล้วบาด กินข้าวโพดแล้วบาด โอ้ย แซ่บแต่ว่าข้าวโพดผู้ใด ข้าวโพดยายซื้อมาเด้นี่ แม่น ยายซื้อมาให้เด้นี่ อ้าย แมวกินข้าวโพดเว้ย เอานี่ เอา แมวกินข้าวโพด โอ้ย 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 แซ่บบ่บาด โอ้ย ขออีกนะยาย ขออีกนะ เอาไว้ให้คนกินนะจู พอแล้ว เอาไว้ให้โจรกินนำแน่ โจรบ่ได้กินอยู่เด้ ให้คนกินนำแน่เด้อ พอเนาะ เจ้า พอ พอแล้ว กินอีกอยู่บ่กินอีก อ๋อ พอแล้วเนาะ อ้วนเนาะ พอแล้ว มันอ้วนแล้วเด้อเดี๋ยวนี้ ให้คนกินนำแน่เปียงเนาะ โอ้ย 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 เอา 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 อ้วน มันอ้วนแล้วเด้อเดี๋ยวนี้ ให้คนกินนำแน่ อุ้ย มีขอ มีขอ อุ้ย ขอ